ช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตข่าวสารกันอีกแล้วนะครับผมเป็นข่าวสารเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ Advanced นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ยังมีคนถามผมมานะครับผมว่าตอนนี้ยังโหลดไม่ได้ ซึ่งผมตอนนี้ผมก็ยังโหลดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะ ผมยังไม่รู้ว่ามันจะโหลดได้ช่วงเวลาไหนเหมือนกันนะครับผมเนาะก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตเป็นตัวละครใหม่นะครับผมแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยเนาะที่เขาบอกว่าจะอัปเดตเข้ามาในเอ่อเซิร์ฟ Advanced นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเป็นตัวละครอะไรนะครับผมความสามารถเป็นยังไงแล้วก็สัตว์เลี้ยงเป็นยังไงแล้วก็ความสามารถคืออะไรนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมาพูดเรื่องคาตานะไฟนะครับผมที่ยังมีคนถามผมมาอยู่ว่าพี่มันจะเอากลับเข้ามาในเซิร์ฟไทยไหมแล้วมันจะเอากลับเข้ามาในรูปแบบไหน ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกแบบเป็นข้อมูลจาก จี เอ็ม เลยนะครับผมแล้วก็เอ่อจะเป็นการเอามาให้ดูด้วยนะครับผมว่าในตอนนี้เนี่ยคาตานะไฟเนี่ยมันอยู่ในเซิร์ฟไหนบ้างนะครับผมเนาะนั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะมาพูดเรื่องเอ่อกิจกรรมแจกเพชรนะครับผมที่ตอนนี้ก็ยังเปิดให้ร่วมกิจกรรมกันอยู่นะครับผมจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับผมอยู่ในเพจเนาะหากใครยังไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ไปร่วมกิจกรรมได้นะครับผมลิ้งเพจอยู่ในคำอธิบายแล้วก็ในคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับคอมเมนต์ของ rare ของที่คุณคิดว่า rare ที่สุดในเกม Free Fire นะครับผมจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ผมก็บอกไปแล้วในโพสต์แล้วนะครับผมว่าไม่นับรวมของในสิทธิ์ขั้นสูงและ pre-order หรือว่าของจองล่วงหน้านั่นแหละนะครับผมก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าไอ้ของพวกเนี้ยมันเป็นของ rare อยู่แล้วนะครับผมก็คือ จี เอ็ม เนี่ยบอกเองเลยว่าไม่เอากลับเข้ามาแน่นอนนะครับผมเนาะคือผมอยากคือตอนเนี้ยยอดคอมเมนต์มันเยอะกว่ายอดแชร์เว้ยผมก็เลยคิดว่า กติกาผมเขียนไว้แล้วชัดเจนนะครับผมว่าให้แชร์และเอ่อให้คอมเมนต์รูปนะครับผมข้อหนึ่งคือแชร์เลยข้อแรกเลยคือแชร์นะครับผมอันนี้คือก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคือแบบผมถือว่าผมพูดแล้วนะผมเตือนแล้วนะครับผมเนาะ นั่นแหละนะครับผมคือผมเตือนไว้แล้วว่าเออแชร์ด้วยนะคือผมอยากกระจายข่าวสารให้มันแบบทั่วๆนะครับผมก็คือผมอยากทำเพจเกี่ยวกับการอัปเดตข่าวสารขึ้นมาผมก็เลยอยากให้มีลูกเพจเยอะๆจะได้กระจายข่าวสารได้ทั่วถึงนั่นเองนะครับผมเนาะทำเพจแบบนี้มันไม่ได้ตังค์หรอกครับนะเป็นเพจแบบเพจรูปนะครับผมไม่ใช่เพจคลิปเนาะนั่นแหละนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง การอัปเดตก่อนเลยนะครับผมก็เอาเรามาพูดถึงตัวละครใหม่กันก่อนดีกว่านะครับผมซึ่งตัวละครใหม่เนี่ยข่าวเคยหลุดออกมานะครับผมว่าจะเป็นแม็กซิมร่างสองนะครับผมแต่ตอนนี้ทาง Garena Free Fire เนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์บราซิลเนี่ยเขาได้ออกมาเอ่อออกมาโพสต์เองแล้วนะครับผมว่ามันเป็นตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมก็คือเซิร์ฟเวอร์ Advanced นะครับผมแต่ละครั้งเนี่ยที่มันมีการเปิดให้เล่นเนี่ยมันจะมีตัวละคร เข้ามาสองตัวนะครับผมแต่คือเซิร์ฟเวอร์ครั้งที่แล้วอ่ะมันไม่สามารถเล่นตัวละครลูคัสได้นะครับผมเล่นได้แค่ตัวคาเพล่านั่นเองนะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีเป็นโนโทล่ากับอันวาโลใช่ไหมที่เล่นได้สองตัวเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ครั้งนี้นะครับผมจะมีเป็นตัวนี้เป็นตัวผู้ชายนะครับผมแล้วก็จะมีตัวผู้หญิงอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนักสืบนะครับผมซึ่งเราจะมาดูกันในคลิปหน้านั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราพูดถึงตัวผู้ชายกันก่อนนะครับผมตัวละครผู้ชายตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า วูฟลาหรือวูฟลาผมไม่แน่ใจนะครับผมมันเป็น R A H H นะน่าจะเป็นวูฟลา วูฟก็หมาป่านะครับผมลาน่าจะเป็นภาษาภาษาอะไรนะลาลาภาษาอินโดนีเซียมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเนาะเขาบอกว่าตัวละครวูฟลาวูฟลานะครับผมจะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ Advanced นะครับผมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับผมเนาะเขาบอกว่าความสามารถของตัวละครอ่าวูฟลาเนี่ย มีชื่อว่า Attention the Center นะครับผมเขาบอกว่าความสามารถก็คือจะลดความเสียหายในการโดนยิงหัว นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่สมควรนะครับผมก็คือหัวเนี่ยจะแตกยากขึ้นเข้าใจง่ายๆเลยนะครับผมเมื่อโดนยิงหัวเนี่ยหัวจะแตกยากขึ้นนะครับผมแล้วเขาเขายังบอกอีกด้วยนะครับผมว่าความสามารถตัวนี้เนี่ยเอ่อจะสามารถให้เพื่อนได้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมสักครู่เดี๋ยวผมขออ่านก่อนนะ เอ่อเขาบอกว่า อ่ะไม่ได้นะครับผมตัวนี้นะ เขาบอกว่าจะเป็นความเสียหายของในอ่าการโดนยิงหัวเนี่ย ลดลงนะครับผมแต่นะครับผมแต่นี่นี่คือข้อแม้ที่สำคัญเลยนะครับผมแต่ว่า damage เมื่อโดนยิงแขนและขาจะเพิ่มขึ้น นะครับผมก็คือเป็นการ trade off หรือว่าการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับผมก็คือเมื่อเรา โดนยิงหัวแตกยากขึ้น เวลาเราโดนยิงขากับแขนเนี่ย damage ที่เราโดนเนี่ยจะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะก็แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผู้เล่นส่วนใหญ่ในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการ นั่งเล็งลุกยิงใช่ไหมครับผมที่ทำให้แบบโดนยิงหัวแบบเน้นๆเลยนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับผมเป็นการลดความเสียหายจากการโดนยิงหัวแต่ว่าความเสียหายจากการโดนยิงขาและแขนเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมเป็นความสามารถที่แบบติดตัวนะครับผมไม่สามารถให้เพื่อนได้นั่นเองเนาะก็ลักษณะตัวละครก็จะดูหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีเขียนคำว่า subscribe อยู่ข้างล่างด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์ด้วยหรือเปล่านะฮะ <laughs> วูฟลานะครับผม Novel Personal Gem หรือว่าตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมเนาะพบกันได้ที่เซิร์ฟ Advanced เลยนะครับผมเดี๋ยวผมน่าจะเข้าได้แล้วแหละเดี๋ยวเราจะมารอดูกันในเวลาผมเข้าได้แล้วนะครับผมผมไม่ไม่รู้ว่าจะได้มา stream หรือเปล่าในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ Advanced นะครับผมแต่ก็ จะพยายามอัดคลิปลงให้เร็วที่สุดละกันนะครับผมเนาะแล้วก็เรื่องถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงใหม่ซึ่งมันก็คือลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเป็นนก นะครับผมซึ่งไอ้ตัวนกตัวนี้มันเคยมีหลุดออกมาแล้วนะครับผมแต่แบบผมก็ยังไม่เชื่อสักเท่าไหร่ในตอนนั้นเพราะว่ามันเป็นแค่แบบรูปเฉยๆนะครับผมเนาะคือมันหลุดออกมาแบบนานมากๆแล้วท่านผู้ชมคือมันออกแบบถูกออกแบบนะครับผมตอนที่มันถูกออกแบบเนี่ยมันเป็นนกฟีนิกซ์นะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าในเกมเนี่ยมันจะมีไฟหรือเปล่าเนาะลักษณะก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นนกตัวแรกของ Free Fire เลยนะครับผมน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบบินได้ด้วยเนาะแบบว่าคือสัตว์เลี้ยงปกติเนี่ยมันจะเดินนะครับผมไม่ไม่นับรวมไอ้ไอ้โลโบที่มันลอยอยู่นะนะครับผมอันนี้คือบินเลยก็คือเป็นนกเลยนะครับผมเนาะเป็นสัตว์เลี้ยงนกตัวแรกของ Free Fire นะครับผมมีชื่อว่า Falcon นะครับผม Falcon ก็คือนกเหยี่ยวนั่นเองนะครับผมเคยกินไอ้เนี่ยนมข้นหวานนกเหยี่ยว Falcon อ่ะ <laughs> นั่นแหละนะครับผมใช่นมข้นหวานป่าวะเออนั่นแหละช่างมันนะครับผมนะเขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับผมกำลังจะมาถึงในเซิร์ฟเวอร์ขั้นสูงนะครับผมแล้วก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับผมในเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับผมก็นานมาแล้วนะครับผมที่ Free Fire เนี่ยเคยมีการหลุดออกมานะครับผมเป็นข่าวสารเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่เป็นนกนะครับผมแต่ตอนนี้มันก็ได้ออกมาจริงๆแล้วนะครับผมเขาบอกว่าจะอยู่ในเซิร์ฟ Advance เนาะเขาบอกว่าความสามารถนะครับผมความสามารถของไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็คืออ่าเป็น skill เกี่ยวกับบินนะครับผมก็คือหนึ่งเลยคือเพิ่มความเร็วเมื่อเราโดดลงมาและกางร่มชูชีพเนี่ยมันจะพุ่งเร็วขึ้นนะครับผมมันจะพุ่งเร็วขึ้นเมื่อเรากางร่มชูชีพอันนี้คือความสามารถแรกนะครับผมความสามารถที่สองนะครับผมจะเพิ่มความเร็วเมื่อเอ่อเมื่อเครื่องร่อนนะครับผมเมื่อคุณใช้เครื่องร่อนนั่นเอง นะครับผมแต่ว่าคือตอนนี้มีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องเครื่องร่อนใน rank มานะครับผมว่าจะมีการนำเครื่องร่อนใน rank เนี่ยออกนะครับผมเนื่องด้วยสาเหตุก็คือหนึ่งเลยผู้เล่นบางส่วนไม่ชอบและสองเลยเป็นสาเหตุหลักๆและใหญ่ๆเลยก็คือบั๊กนะครับผมเป็นบั๊กเครื่องร่อนจริงๆมันก็ไม่เชิงเป็นบั๊กเครื่องร่อนหรอกนะครับผมแต่ว่ามันเป็นบั๊กกระโดดสูงนั่นเองนะครับผมแบบกระโดดขึ้นไปแบบสูงแบบสูงจัดๆเลยนะผู้ชมผมก็ เคยเห็นอยู่เคยเห็นแบบนานมาแล้วมากๆแล้วนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็มันเมื่อเขาเอานำเครื่องร่อนเข้ามาใน rank เนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาใหญ่นะครับผมคือตอนแรกเนี่ยมันเป็นบั๊กตัวนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ก็ก็คือยังไม่มีคนโวยวายสักเท่าไหร่นี่แหละแต่ว่าคือตอนเนี้ยเขาอัปเดตเครื่องร่อนเข้ามาใน rank นะครับผมก็เลยเกิดดราม่าเรื่องบั๊กตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเมื่อกระโดดสูงปุ๊บคุณก็สามารถใช้เครื่องร่อนแบบบินวนบินวนได้ทั้งเกมอ่ะก็คือไม่มีใครเห็นคุณอยู่แล้วนะครับผมเนาะคือมันโกงมากๆจริงๆนะครับผมถึงแม้ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะชอบนะครับผมซึ่งผมก็โพสต์ไปแล้วเมื่อวานว่าจะมีการนำเครื่องร่อนเนี่ยออกจากโหมด rank นะนะครับผมก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเอาออกทำไมนะครับผมในส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบนะในส่วนของเครื่องร่อนนะครับผมแต่ว่าผมชอบที่มันแบบมันไม่ต้องว่ายน้ำนะครับผมหนึ่งเลยคือมันไม่ต้องว่ายน้ำและมันสามารถไปได้ไวและคือบางทีมันไม่เสี่ยงต่อการโดนยิงนะถ้าหากว่าเราบินสูงพอนะครับผมนะคือมุมมันแบบไม่รู้สิผมคิดว่ามันเล่นง่ายนะครับผมมันทำให้การเดินเกมง่ายขึ้นนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ว่าแหละแต่จริงๆเขาควรแก้ปัญหาที่บั๊กมากกว่าเนาะผมคิดว่าเนาะ ควรที่แก้ปัญหาที่บั๊กมากกว่านะครับผมแต่ว่าบั๊กตัวนี้มันก็มีมานานแล้วนะครับผมมันน่าจะแก้ไม่ได้จริงๆนะครับผมเนาะก็เลยตัดปัญหานะครับผมแต่ว่าข่าวสารล่าสุดในตอนนี้นะครับผมเมื่อมีการปล่อยข่าวสารเกี่ยวกับตัวเอ่อฟอลคอนตัวนี้มานะครับผมเขาบอกว่า อาจจะนำกลับมาในส่วนของเอ่อเครื่องร่อนนะครับผมอาจจะนะแต่เมื่อมีการเปิดตัวไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับผมอาจจะมีการนำเครื่องร่อนเนี่ยกลับมาแต่ผมคิดว่า ผมคิดว่าเขาน่าจะเอาออกไปเพื่อแก้บั๊กหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับผมน่าจะไปเอาออกก่อนเพื่อที่จะไปแก้บั๊กให้มันสำเร็จก่อนแล้วค่อยอัปเดตเข้ามาใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรมากนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องคาตานะกันบ้างดีกว่านะครับผมซึ่งคาตานะตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับผมเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปเซิร์ฟบราซิลกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์บราซิลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่จะเป็นคาตานะเคนโดกะหรือว่าคาตานะไฟของที่ท่านผู้ชมรู้จักนั่นแหละนะครับผมจะนำมาขายนะครับผมในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรในเซิร์ฟเวอร์บราซิลนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าถามว่าพี่ครับแล้วเซิร์ฟไทยเนี่ยมันจะเอากลับเข้ามาในรูปแบบไหนและมันจะเอากลับเข้ามาหรือเปล่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเอากลับเข้ามาหรือเปล่านะครับผมผมจะมาเฉลยเลยก็คือตัวนี้เลยนะครับผมอันนี้คือโพสต์จาก จี เอ็ม เลยนะครับผมเป็น จี เอ็ม อาโตะนะครับผมเป็นอันนี้เป็นชื่อเพจของเขาเลยนะก็สามารถไปกดติดตามกดถูกใจกันได้นะครับผมเป็น จี เอ็ม ของ Free Fire Thailand เลยนะครับเนาะก็นั่นแหละนะครับผมเขาโพสต์ไว้บอกว่าคาตานะไฟตัวนี้นะครับผมมีโอกาสกลับเข้ามานะครับผมแต่เขาบอกว่าไม่ได้นำมาขายเป็นพันเพชรแน่นอนก็คือตอนแรกอ่ะเหมือนเหมือนมีขายใช่ไหมเป็นพันเพชรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมคือตอนแรกมีเอ้ยมันมีกิจกรรมกิจกรรมแร็กนาล็อกใช่ไหมเป็นเป็นเหมือนร้านค้าโมโคนะครับผมแต่ว่าเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับชุดแร็กนาล็อกนั่นเองนะครับผมเนาะก็นั่นแหละนะครับผมเป็นคาตานะไฟที่เขาบอกว่ามีโอกาสกลับมาแต่ไม่ใช่ขายพันเพชรแน่นอนถ้าถามว่าความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยอาจจะเข้าอาอาจจะกลับเข้ามาในรูปแบบไหนหนึ่งเลยนะครับผมร้านค้าโมโคมีส่วนเป็นไปได้ ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่อีกอย่างหนึ่งเลยคือกิจกรรมนอกนะครับผมกิจกรรมนอกก็คืออ่าก็คือกิจกรรมที่ทำขึ้นมาเองนะครับผมเช่นผมคิดว่าลักษณะมันน่าจะคล้ายกับกิจกรรมคาบุกินะครับผมที่คุณไม่สามารถประเมินเพชรได้ว่าคุณจะเสียเพชรทั้งหมดเท่าไหร่ หรือว่าประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็คือดวงล้วนๆเลยนะครับนะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมว่าคาตานะไฟเนี่ยมันอาจจะกลับมาในรูปแบบของกิจกรรมแบบคาบุกิก็ได้นะครับผมที่เสียแบบเสียตังค์เยอะๆเลยนะครับผมเนาะเพราะ จี เอ็ม บอกว่าอาจจะเพราะว่าที่ไม่เอามาขายเป็นพันเพชรเนี่ยเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวคนที่สุ่มเนี่ยเขาจะเสียดายตังค์นะครับผมเพราะว่าในตารางที่เราใช้เพชรสุ่มในเอ่อของแร็กนาล็อกเนี่ยมันเยอะกว่าพันเพชรอยู่แล้วนะครับผมเนาะก็นั่นแหละนะครับผมเป็นข่าวสารจาก จี เอ็ม Atto เลยที่เขาโพสต์ไว้นานแล้วแหละนะครับผมแต่ก็ยังมีคนถามมาอยู่ผมก็เลยได้นำมาเอาให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่าเออ จี เอ็ม เขาโพสต์ไว้แบบนี้นะนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะปักหมุดคอมเมนต์ไว้นะครับผมว่าคาตานะเนี่ยมันอยู่นาทีที่ที่เท่าไหร่นะครับผมจะได้ไม่มีดราม่าเรื่อง เอ่อพี่พูดยืดเยื้ออะไรเนี่ยนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ในส่วนของตู้สุ่มนะครับผมผมก็ลืมอธิบายเรื่องโทเค็นนะครับผมอ่าโทเค็นดาวนะครับผมเป็นตู้สุ่มอาวุธระยะประชิดตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งอยู่ในอ่าเซิร์ฟเวอร์บราซิลเหมือนกันเนาะเป็นตู้สุ่มคาตานะ Blood Moon ตัวนี้นี่แหละโทเค็นดาวตัวนี้นะครับผมก็จะสามารถไปแลกของรางวัลพวกนี้ได้นะครับผมเหมือนกับโทเค็นพวกตู้สุ่มสัตว์เลี้ยงในประเทศในเซิร์ฟไทยเลยนะครับผมเนาะก็นั่นแหละนะครับผมเป็นอ่าแต่ตู้สุ่มตัวนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยหรือเปล่านะแต่ก็โอกาสน้อยนะครับผมที่จะเข้าในเซิร์ฟไทยผมก็เอามารีวิวให้ดูว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยมันมีแบบนี้อยู่นะครับผมเนาะก็เอ่อประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนคลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารนะครับผมก็คลิปหน้าน่าจะเป็นอ่าถ้าเซิร์ฟเวอร์ advance เข้าได้เมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผมในส่วนกิจกรรมแจกเพชรก็ยังโพสต์รับอยู่นะครับผมยังเปิดรับคอมเมนต์อยู่จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับผมเนาะแล้วผมจะรวบรวมคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็คัดกรองอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมเจ็บคอบ๊ายบายจุกรู